สวัสดีครับนักเรียนครับเข้าสู่ในหัวข้อ ต่อไปก็คือหัวข้อเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับของสมัยสุโขทัยมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ด้วยกันเลยนะครับ พัฒนาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในสมัยสุโขทัยครับก็มีอยู่ด้วยกัน ห้าอย่างหรือวัตถุประสงค์ห้าอย่างนะครับ หนึ่งครับ เพื่อขยายอำนาจหรือขอบเขตให้กว้างขวางออกไปครับ เพื่อผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจและการค้านะครับ รักษาความสัมพันธไมตรีกับรัฐอื่นๆด้วยนะครับ เผยแผ่และการรับวัฒนธรรมซึ่งกันและกันนะครับ และรักษาความมั่นคง ป้องกันการรุกรานภายนอกประเทศนะครับ ทีนี้มาดูความสัมพันธ์อันแรกนะครับกับ ล้านนา สมัยล้านนาครับก็ สมัยพ่อขุนรามคำแหงนะครับ ก็ได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์ด้านความร่วมมือกันกับพญางำเมืองในแคว้นพะเยานะครับ และช่วยเหลือพญามังรายในการเลือกที่ตั้งนะครับหรือว่าเลือกชัยภูมิ ทำเลที่ตั้งที่เหมาะสมนะครับและวางผังเมืองใหม่เป็นราชธานีใหม่ ย้ายจากเวียงกุมกามมาอยู่ที่นพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ปัจจุบันก็คือจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับ แต่ต่อมาในสมัยมหาธรรมราชาที่หนึ่งนะครับความสัมพันธ์สุโขทัยก็เริ่ม ลดน้อยลงไปเพราะล้านนาได้ไปยึดเมืองตากที่เป็นเมืองขึ้นของสุโขทัยนั่นเอง เอาในสมัยพระมหาธรรมราชาที่สองนะครับก็ส่งพระสมณะมหาเถระนะครับ ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนานิกายเถรวาทแบบลังกาวงศ์ที่เชียงใหม่ และก็เจรจาของเมืองตากคืนนั่นเองนะครับ และครั้งสุดท้ายก็คือในสมัยพระมหาธรรมราชาที่สามไสลือไทยนะครับก็ช่วย ท้าวยี่กุมกามนะครับพระเชษฐาของพญาสาม ฝั่งแกนแห่งล้านนานะครับบุกเข้าตีเมืองเชียงใหม่ทำให้ เกิดความบาดหมาง ระหว่างสุโขทัยกับล้านนามากขึ้นนะครับ เอามาดูด้านความสัมพันธ์กับอยุธยาบ้างนะครับ ในสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งนั้นนะครับอยุธยาก็ยึดเมืองพิษณุโลก ของสุโขทัยไว้นะครับสุโขทัยจึงส่งคณะทูตไปเจรจาขอคืนได้สำเร็จ และต่อมาในสมัยพระมหาธรรมราชาที่สองนะครับอยุธยาก็ตีเมือง กำแพงเพชร ของสุโขทัยได้สุโขทัยจึงยอมเป็นเมืองขึ้นนะครับและสุดท้ายเลยในสมัยพระมหาธรรมราชาที่สามไสลือไทย ก็ประกาศเอกราชแต่สุโขทัยก็ยังตกเป็นเมืองขึ้นของอยุธยาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุโขทัยครับสร้างความสัมพันธ์ฉันเครือญาติกับอยุธยานะครับ เพราะ พระธิดาของมหาธรรมราชาที่สองเนี่ย ได้ทรงไปอภิเษกสมรสกับเจ้าสามพระยานะครับ ต่อมาก็ได้เป็นกษัตริย์ของอยุธยา ทรงมีพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองนะครับ ซึ่งเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระอินทราชานะครับ ภายหลังพระมหาธรรมราชาที่สามนะครับ สวรรคตลงเกิดการแย่งชิงอำนาจระหว่างพระยาบาลกับพระยารามนะครับ สมเด็จพระ อินทราอินทราชานะครับ แห่งกรุงศรีอยุธยา ก็ทรงไกล่เกลี่ยให้ พระยาบาลครองเมืองพิษณุโลกทรงพระนามว่า พระมหาธรรมราชาที่สี่บรมปาลนี่คือคนสุดท้ายของสุโขทัยเลยนะครับ มาครองเมืองสุโขทัยนะครับ แต่ก็ยังตกอยู่ภายใต้ของอยุธยาเหมือนเดิม สุโขทัยในฐานะเป็นเมืองประเทศราชของอยุธยานะครับ ก็ได้ถูกผนวกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอยุธยาเมื่อปี พุทธศักราช สองพันหก นะครับ ในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแห่งกรุงศรีอยุธยาขึ้นมาปกครองเมืองพิษณุโลก ในฐานะราชธานีแทนกรุงศรีอยุธยานะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้สุโขทัยนั้นเสื่อมถอยลงในท้ายที่สุดนะครับ แล้วก็ล่มสลายไปนะครับ ดูทางภาคใต้บ้างครับกับนครศรีธรรมราชนะครับ สุโขทัยนะครับกับนครศรีธรรมราชมีความสัมพันธ์ในลักษณะคือการเมืองนะครับ การปกครอง ไปไปดูแลในฐานะ ที่นครศรีธรรมราชเป็นเมืองประเทศราชนะครับ ก็ผ่านทางด้านวัฒนธรรมทางด้านพระพุทธศาสนาครับที่เราเอาขึ้นมาข้าง สุโขทัยนะครับ เอาขึ้นมาเผยแผ่ยังสุโขทัยนะครับ เริ่มก็ในสมัยพระคุณรามคำแหงมหาราชนะครับ เพราะว่าเมืองนครศรีธรรมราชนั้นยอมรับอิทธิพลของเมืองสุโขทัยนะครับ และยอมเป็นเมืองขึ้น ต่อสุโขทัย ภายหลังนะครับพ่อขุนรามคำแหงก็สร้าง ความสัมพันธ์นั้นก็เริ่มลดน้อยลงเสื่อมลงเนื่องจากระยะห่างที่อยู่ไกลมากนะครับ รวมทั้งเมื่อมีการก่อตั้งอยุธยาครับที่อยู่ถัดจากสุโขทัยลงมานั้น อยุธยาก็เข้ามามีอำนาจแทนที่นั่นเอง เอามา ความสัมพันธ์กับหัวเมืองมอญบ้างนะครับ สุโขทัยครับกับมอญมีลักษณะความสัมพันธ์ แบบประเทศราชเช่นกันนะครับ อ่าเปิดหัวเมืองมอญเป็นเมืองท่าครับ ทางด้านการค้านะครับ ด้าน ทางด้านอ่าวมอตมะ หรือทะเลอันดามันนะครับ จากชาติจากต่างชาติที่แล่นเรือสำเภามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหรับอินเดีย ลังกา ความสัมพันธ์ทางด้านวัฒนธรรมนะครับ ผ่านทาง พระพุทธศาสนานะครับ ได้จัดส่งคณะสงฆ์เดินทางไปศึกษาพระธรรมพระธรรมวินัยกับคณะสงฆ์มอญแล้วนำกลับมาเผยแผ่ ให้กับสุโขทัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ หัวเมืองมอญนั้นก็ได้แก่เมืองมะลิทวายตะนาวศรีหงสาวดีสะเทิมและนครพัน หลังสิ้นสุดพ่อขุนรามคำแหงนะครับ หัวเมืองมอญก็เริ่มอิสระนะครับ บางครั้งก็อยู่ภายใต้อำนาจรัฐที่ แข็งแรงกว่าสุโขทัยนะครับ เอากับลังกานะครับ ในกับลังกาเองก็ได้รับทางด้านวัฒนธรรมก็เป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะสมัยพระคุณรามคำแหงก็นิมนต์พระ จาก นครศรีธรรมราชนะครับ ก็พระพุทธศาสนานิกายเถรวาทแบบลังกาวงศ์นะครับ มาประดิษฐานอยู่ยัง กรุงสุโขทัยนะครับ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ตรงกับสมัยพระมหาธรรมราชาธรรมราชาที่หนึ่งนะครับ พระอโน มาทัสสีและพระสุมาณะมหาเถระนะครับนำพระพุทธศาสนานิกายลังกาวงศ์เก่านะ หรือรามันวงศ์เนี่ย จากนครพันมาเผยแผ่ที่สุโขทัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เริ่มที่จะ ศึกษาพระไตรปิฎกอย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็นำเรื่องของ ไตรคุณพระร่วงเข้ามาด้วยนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ ตรงกับสมัย พระบรมปาลหรือองค์สุดท้าย พระมหาธรรมราชาที่สี่นะครับ พระคัมภีร์จากเชียงใหม่นะครับ ก็นำ พระพุทธศาสนานิกายลังกาวงศ์ จากลังกามาเผยแพร่ที่สุโขทัยอีกครั้งหนึ่งก็คือเอาเชียงใหม่เชียงใหม่ได้คัมภีร์มาใหม่ก็นำมาเผยแผ่ที่สุโขทัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็ล่มสลายไปในที่สุดนะครับ ทางด้านจีนบ้าง ความสัมพันธ์กับจีนนั้นเป็นแบบระบบบรรณาการนะครับ ในสมัยพระคุณรามคำแหงนะครับ ส่งทูตไปเพื่อไปพร้อมกับเครื่องบรรณาการนะครับ และในสมัยพระยาเลอไทยก็ส่งไปอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เราได้เทคโนโลยีใหม่ๆมาด้วย เพราะว่าจีนนะ เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่นะครับ เราก็สามารถได้พึ่งพาด้วยนะครับ เมื่อไหร่ที่จีนเผยแผ่เผยแผ่อิทธิพลมาทางตอนใต้ สุโขทัยอาจจะลำบากดังนั้น จึงสร้างความสัมพันธ์แบบ ระบบบรรณาการนั่นเองนะครับ เพื่อการค้าขายด้วยนะครับ สัมพันธ์อันดี ดังนั้นเราก็ได้อะไรครับ เครื่องสังคโลกกลับมาด้วยนะครับ เทคโนโลยีของจีน ได้รับมาด้วยนะครับ การสร้างความสัมพันธ์อันดีกับจีนนั้นทำให้ ได้ประโยชน์ทางการค้าเห็นไหมครับ ได้ประโยชน์ทางการค้า การเดินเรือ เครื่องปั้นดินเผา แล้วก็ช่างจีนมาช่วยนะครับ อิทธิพลของอารยธรรมตะวันออกนะครับ ก็ มีการเมืองการปกครองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ อ้าวทางด้านการเมืองการปกครองเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันนะครับ พระมหากษัตริย์ก็ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยหลักทศพิธราชธรรม ก็คือหลักสิบประการนะครับ ทางศาสนาพุทธ ได้รับอิทธิพลจากศาสนาพราหมณ์นะครับ เรื่องสมมติเทพ สมมติเทพก็คือกษัตริย์เป็นเหมือน สมมติเทพนะครับ คอยดูแลประชาชนนะครับ เปรียบเสมือนว่า เป็นคนที่มาจาก มาจุตินั่นเอง มาจุติแล้วกลายเป็นกษัตริย์ แล้วรักษาประชาชนให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ก็ได้รับอิทธิพลของ พราหมณ์ฮินดูมา แล้วคนอินเดียนั่นเองนะครับ ด้านเศรษฐกิจก็คือการค้าขายแบบเรือสำเภาจีนนะครับ แบบระบบบรรณาการนะครับคำว่าบรรณาการก็คือเอาของไป ต้อนรับขับสู้นั่นเองนะครับ ด้านสังคมนะครับ กษัตริย์ทรงมีฐานะเป็น ธรรมราชา ก็คือผู้ทรงธรรมนะครับ กษัตริย์ผู้ทรงธรรม มีการนับถือศาสนาพุทธนะครับ ให้ความเคารพแก่พระสงฆ์นะครับ พระสงฆ์ก็คือเป็นชนชั้นที่อยู่นอกเหนือการปกครองนะครับ เป็นชนชั้นที่ต้องดูแลแล้วก็ให้การศึกษากับ ประชาชนให้ความ เขาเรียกว่าทางด้าน ทางด้านจิตนะครับ รักษาจิต รักษาใจ แล้วก็บำรุงรักษาใจ ปฏิบัติธรรมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ วัฒนธรรมก็คือนับถือศาสนา พุทธ ก็ทำเสื่อมขังโลก มีพระไตรภูมิพระร่วงนะครับ แล้วก็ได้อิทธิพลมาจากของมอญอินเดีย ในกฎหมายพระธรรมศาสตร์นะครับ อันสุดท้ายนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ ยอมรับในพระพุทธศาสนาที่ ให้ความสัมพันธ์ระหว่างสุโขทัยกับนครศรีธรรมราช ลังกาและมอญล้านนาจีน ไปอย่างราบรื่นนะครับ อ่ะอันนี้ ครูขอพักเบรกนิดนึง ขอให้เธอได้ฟังที่ครูได้กล่าวไว้ว่าให้เธอได้ฟังเพลง เทพทอง ลักษณะของเพลงเทพทองเนี่ย อ่าไม่มีสิ่งที่บ่งบอกได้ชัดเจนแต่สามารถที่จะ เรียนรู้ได้นะครับสิ่งเพลงนี้มันต่อเนื่องสืบเนื่องกันมา โดยไม่รู้ที่มาเลยว่าไอ้ดนตรีอย่างนี้คีย์โน้ตเหล่านี้มันมาอย่างไงใช่ไหมครับ ฟังฟังมาแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นปัจจุบันนี้เอาลองรับชมเลยครับ เป็นไงบ้างครับ เพลงที่ครูยกตัวอย่างเป็นเพลงเทพทองในสมัยสุโขทัยที่มีการเรียบเรียงขึ้นใหม่ในปัจจุบัน ที่สันนิษฐานว่ามาจากสุโขทัย แต่มีการเล่นสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ดังนั้นเมื่อเธอฟังดนตรีแล้วเป็นไงบ้างครับร่มรื่นเย็นสบายใจใช่ไหมก็บ่งบอกถึงได้ว่าวัฒนธรรมของสุโขทัยเป็นสิ่งที่ ราบเรียบสงบร่มรื่น มีความสุขนั่นเองนะครับ ทางด้าน ศาสนาพุทธก็เป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะทำให้ประชาชนนั้นอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ เอาเรามาเข้าเรื่องต่อไปครับ ครูขอเน้นย้ำเรื่องของภูมิปัญญาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ ย่อมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ภูมิปัญญาก็คือความรู้ทักษะก็คือความเชื่อนะครับ หรือ พฤติกรรมในการปรับตัวเข้ากับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และก็ สร้างสรรค์สั่งสมเวลานาน แล้วก็ ให้คนรุ่นหลังได้สืบทอดได้นะครับเขาเรียกว่าภูมิปัญญา ภูมิปัญญาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าพูดง่ายๆคือ สิ่งที่เกิดขึ้นในคราวที่จะต้องทำพอทำแล้ว สามารถใช้ร่วมกับธรรมชาติในสิ่งแวดใช้สิ่งแวดล้อมที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยในการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาคิดขึ้นมานั่นเองเพื่อความอยู่รอดนั่นเองนะครับ เพื่อการดำรงชีพนะครับเขาเรียกว่าสัญชาตญาณของคนนะ แต่เมื่อคนมีสัญชาตญาณก็เกิดภูมิปัญญาขึ้นมา ภูมิปัญญาปุ๊บก็เกิดการเรียนรู้การถ่ายทอด สู่ชนรุ่นหลังนะครับ ดูภูมิปัญญาของสมัยสุโขทัยนะครับก็ได้แก่ ความต้องการด้านปัจจัยมาเชื่อมาเพื่อดำรงชีวิตนะครับก็ได้แก่เครื่องมือเครื่องใช้นะ ความต้องการในการแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมธรรมชาตินะครับก็คืออย่างเช่น เป็นแหล่งน้ำที่ฤดูฝนน้ำหลากแต่ไม่สามารถกักเก็บน้ำได้นะครับเพราะว่า ด้านหลังของสุโขทัยเนี่ยเป็นภูเขา แล้วก็ด้านตอนหน้าของเมืองเนี่ยเป็นที่ราบนะครับเวลาน้ำไหลจากภูเขามันก็ผ่านเมืองไปมันไม่เก็บน้ำได้นะครับ ก็มีการจัดการการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งก็คือการสร้างเขื่อนดินหรือสรีพงนั่นเองนะครับ อันที่สามนะครับความต้องการที่จะใช้ประโยชน์ หลักธรรมนะสร้างความสงบสุขให้กับสังคมนะครับนั่นไง เห็นได้ชัดเลยว่าการปลูกฝังให้คนเกิดความเกรงกลัวต่อบาปทำให้ประชาชนเป็นไงครับเกิดความสงบสุขเรียบร้อยไม่ที่จะ ไม่ขัดแย้งกัน ไม่ที่จะทำร้ายกันนะครับ อันที่สี่นะครับความต้องการที่ให้เกิดความมั่นคงของอาณาจักรเป็นไงครับ เมื่อคนเราต้องการความมั่นคงหนึ่งก็ต้องด้วยภาษานะครับสื่อสารภาษาด้วยกันเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาติเดียวกันก็เลยสร้าง ภาษาขึ้นมานะครับเขียนด้วยกันพูดด้วยกัน ใช้ลักษณะเดียวกันจึงเกิดเป็นความรุ่งเรืองของอาณาจักรนะครับ ผลงานที่ที่เรารู้จักกันดีในปัจจุบันนะครับที่ เห็นมาก็คือหนึ่งครับการสร้างระบบชลประทานนะครับเก็บเอาไว้ใช้ในฤดูแล้งนะครับ การสร้างสลีโครงก่อนนะครับ โดยทำนบพระร่วงก็คือเขื่อนดิน พอสร้างเขื่อนดินเสร็จทำยังไงล่ะจะให้น้ำที่เราเก็บไว้ใช้เนี่ยอยู่บนภูเขา แต่จะเอามาใช้ในเมืองทำไงครับก็สร้างสระน้ำไว้เรียกว่าตระพังนะครับ เอาไว้รอบเมืองเลยถ้าเธอไปเที่ยวที่ สุโขทัยเมืองอุทยานแห่งชาติอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับก็จะเห็นว่า มีบ่อน้ำเยอะไปหมดนะครับ รู้จักการใช้ศิลาแลงสร้างอาคารนะครับ ศิลาแลงตามธรรมชาตินำมาใช้ประโยชน์เห็นไหมครับก็ยังคงเหลือ ซากโบราณสถานคงอยู่ด้วยศิลาแลงนะครับ การการทำเครื่องปั้นดินเผาครับก็คือการนำเทคโนโลยีจากจีนมาใช้ ก็ทำเรียกว่าเครื่องสังคโลกนะครับเกิดความสวยงามนะครับ รู้จักประดิษฐ์นะครับโลหกรรมสำริดนำมาใช้ทำเครื่องมือเครื่องใช้ประดิษฐ์พระพุทธรูปนะครับ ปางมารวิชัยปางลีลาลอยตัวที่ ในสมัยในสมัยสุโขทัยเนี่ยถือว่าสวยงามที่สุดนะครับ ผลงานสร้างสรรค์ภูมิปัญญาต่อนะครับก็คือ รู้จัก หาวัสดุที่เหมาะสมนะครับในการทำปูนให้แข็งตัวนะครับ เพื่อผลงานและลวดลายได้ปรากฏออกมาอย่างสวยงามยกตัวอย่างเช่นวัดศรีชุมมีการก่อสร้าง มณฑปมีการก่อสร้างอุโบสถมีการก่อสร้างวิหารเนี่ยขนาดใหญ่นะครับที่หลงเหลือไว้นะครับ การใช้คติความเชื่อด้านพระพุทธศาสนาควบคุมพฤติกรรมเห็นไหม ควบคุมพฤติกรรมนะครับพระพุทธศาสนาสามารถควบคุมพฤติกรรมของคนในสังคมได้นะครับในสมัยนั้นนะครับ เมื่อปลูกฝังแล้วก็เกิดความสงบร่มเย็นมีศีลธรรมนะครับอยู่ร่มเย็นเป็นสุข การประดิษฐ์ตัวอักษรไทยขึ้นนะครับก็เป็นของตนเองเรียกว่าลายสือไทยในสมัยพ่อขุนรามคำแหง เอาต่อไปนะครับเดี๋ยวครูจะขอเรื่องของ การล่มสลายนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ มาดูนะครับว่า เหตุแห่งการล่มสลายของสุโขทัยนั้นนะมีเหตุผลใดมีปัจจัยใดบ้างที่จะทำให้สุโขทัยนั้น ล่มสลายไปชมวิดีทัศน์จากกรมศิลปากรกันครับ
การสิ้นสุดของแคว้นสุโขทัย ราวกลางพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า เกิดอาณาจักรที่มีอำนาจขึ้นสองอาณาจักร ทางตอนเหนือของสุโขทัยคืออาณาจักรล้านนา ส่วนทางใต้ของสุโขทัยคืออาณาจักรอยุธยา ที่สามารถควบคุมเมืองในแถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาไว้ได้ สุโขทัยถูกอยุธยายึดเมืองสองแควไว้ได้ในสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทยทำให้พระองค์ต้องเสด็จไปประทับอยู่ที่เมืองสองแควแล้วทรงโปรดให้พระคณิษฐาของพระองค์ปกครองสุโขทัย เมื่อพระเจ้าอู่ทองเสด็จสวรรคตเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด พระมหาธรรมราชาลิไทย ทรงพยายามฟื้นฟูความเป็นเมืองศูนย์กลางของสุโขทัยอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ ส่งผลให้ในราวครึ่งศตวรรษต่อมาอยุธยาได้เข้าครอบงำแคว้นสุโขทัยทีละเล็กทีละน้อย โดยการสมรสระหว่างเจ้านายของทั้งสองราชวงศ์ และเมื่อพระมหาธรรมราชาที่สี่บรมปาลกษัตริย์องค์สุดท้ายของสุโขทัยสวรรคต สมเด็จเจ้าสามพระยาได้ส่งสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถโอรสที่สมภพจากพระชายาราชวงศ์สุโขทัยมาครองเมืองพิษณุโลก ปกครองกลุ่มเมืองเหนือทั้งมวลโดยขึ้นต่อกรุงศรีอยุธยา ถือเป็นจุดสิ้นสุดของแคว้นสุโขทัย
อ่าเมื่อกี้ได้ชมวิดีทัศน์ไปแล้วนะครับว่าเหตุใดสุโขทัยถึง ล่มสลายนะครับในตอนท้ายนะครับก็มีความขัดแย้งกันทางด้าน การสืบราชบัลลังก์ใช่ไหมครับแล้วก็เหตุด้วยกษัตริย์เริ่มอ่อนแอลงแล้วก็ อาณาจักรอื่นเริ่มที่จะแข็งแรงขึ้นโดยเฉพาะ ล้านนาและอยุธยานะครับมาดูกันครับความเสื่อมอำนาจของสุโขทัยนะครับ ก็มีหนึ่งครับอำนาจทาง สุโขทัยก็เริ่มอ่อนแอลงนะครับ ก็เช่นอยุธยานะครับยกตีเมืองพิษณุโลกได้ ก็สามารถปราบหัวเมืองหงสาวดีได้นะครับและตั้งตนเป็นอิสระนะครับ แสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอทางด้านการทหารนะครับ เกิดการแย่งชิงอำนาจทางการเมืองในราชวงศ์พระร่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ในสมัยพระบรมปาลทำให้มีการสู้รบกันเองภายในเลยครับเกิดความอ่อนแอนะครับ สุดท้ายการค้าขายกับต่างประเทศก็ซบเซาลงนะครับของเมืองมอญอยุธยาทางตอนใต้เนี่ย ที่ใกล้ทะเลมากกว่าก็เริ่มแข็งแรงขึ้นนะครับ ทำให้สุโขทัยถูกแย่งชิงผลประโยชน์ไปนะครับอันนี้เห็นได้ชัดเลยว่า อะไรก็ตามที่ เกิดความขัดแย้งภายในก่อน เมื่อภายในอ่อนแอ ภายนอกก็ต้อง เริ่มเข้ามาใช่ไหมครับการแทรกแซงก็เหมือนร่างกายเราเมื่อร่างกายเราภายในร่างกายเราอ่อนแอ แน่นอนว่าสิ่งต่างๆภายนอกมันก็ต้องเป็นไปด้วยใช่ไหมครับเห็นได้ชัดเลยว่าการแย่งชิงอำนาจภายในเนี้ย เป็นสิ่งที่ ทำให้ ราชวงศ์เสื่อมถอยลงแล้วก็หมดอำนาจไปแล้วกลายเป็นเมืองขึ้นของคนอื่น เหมือนกันครับถ้าเราเป็นแบบนั้นนะถ้าเปรียบเทียบเราเป็นแบบนั้นนะประเทศเราจะอยู่ได้ไหมใช่ไหมครับดังนั้นประเทศเราต้องสามัคคีกันนะครับ ค่อยจะทำให้ชาติเจริญรุ่งเรืองไปได้นะครับ อ่าจบแล้วนะครับสำหรับ สุโขทัยนะครับทั้งหมดเลยนะครับที่ครูได้ให้เราได้ศึกษาตามเนื้อหาวิชานะครับตั้งแต่การสถาปนา สุโขทัยนะครับพัฒนาการเมืองการปกครอง เศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและภูมิปัญญาสมัยสุโขทัยและสุดท้ายคือ การเสื่อมอำนาจของสุโขทัยนั่นเองนะครับ และครูจะออกข้อสอบทั้งเจ็ดหัวข้อนี้นะครับ ในเรื่องของสุโขทัยดังนั้นให้เราไปศึกษาข้อมูลดีๆนะครับเดี๋ยวครูจะออกข้อสอบเป็นแบบ ออนไลน์นะครับ หน่วยละสามข้อห้าข้อไปเรื่อยๆนะครับเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นในต่อมานะครับหลังจากกลางภาคแล้วก็จะเป็นเรื่องของ ดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่ เป็นแหล่งอารยธรรมโบราณในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ดังนั้นวันนี้ ครูขอ จบการ บรรยายใน วิชาประวัติศาสตร์สองนะครับตอนที่หนึ่งเรื่องของ สุโขทัยไว้แต่เพียงเท่านี้เอาวันนี้สวัสดีครับ